ได้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจักรยาน Delta Foxtrot นะครับยี่สิบหกนิ้วนะครับเดี๋ยวยิปปี้จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบให้ดูด้วยนะครับ ไปดูกันในคลิปเลยครับ
ไปด้วยกันเป็นแล้ว
เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับเปิดกล่องกันเลย เอาละ ดูสิครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ Delta Foxtrot นะครับรุ่นยี่สิบหกนิ้วนะครับนี่ออกมาเก็บมาอยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวก็ดึงขึ้นมานะครับอ่านี่ ปึ๊บ
นอนนอนหลังนอนหลัง
ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวนี้ของอยู่ใต้ นะ ใต้นี้ไหนเอา
อ่านี่นะครับ ชุดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ประกอบมาแล้วสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อ่านี่นะครับ เอาละแล้วก็จะมีส่งตัวนี้มาใช่ไหม ตัวนี้มาด้วยอ่าเดี๋ยวให้แกะดูเลยนะครับ มาดูวิธีการประกอบกันโดยละเอียดเลยนะครับเอาละอ่าพี่จะ ถ่ายให้ดูโดยละเอียดเลย ตรงนี้เขาจะมี cable tie ผูกมาไว้อย่างดีแล้วครับ อ่าผูกไว้กับ มีฟองน้ำนะครับนะ ก็ต้อง เอา cable tie ตัวนี้ออกก่อน รุ่นนี้นะครับ Foxtrot นะครับยี่สิบหกนิ้ว แบรนด์ Delta นะฮะ ตรงแฮนด์เนี่ยยังไม่ได้ประกอบมานะครับนี่เป็นอย่างนี้
จับมันนะ
ต้องเอา cable tie ออกให้หมดก่อนครับ คลิปนี้ยิปปี้จะทำให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับคนที่ ซื้อจักรยานตัวนี้มาเนี่ยก็สามารถไปประกอบเองได้เลยนะครับ จะถ่ายทำให้ดูโดยละเอียดเลย เอาละครับ ดูกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ล้อออกมาแล้วนะหลุดออกมาแล้วนะครับตัวล้อ อ่าโอเคครับ ตัวล้อหน้า แล้วก็ดึงพลาสติกตัวนี้ออกออก ดูกันไปยาวๆเลยครับเพื่อนๆครับ ใส่เข้าไปนะครับใส่ล้อเข้าไป ปึ๊บ คลายน็อตตรงนี้นิดนึง อ่านะครับเข้าแล้ว ก็คิดว่าไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากมากนะครับ
ผมจะไปแจก
อ่าแล้วเดี๋ยวต้อง
หมดเลย
อยู่ที่แฮนด์นะครับตัวนี้เดี๋ยว รุ่นนี้มีขาตั้งด้วยนะครับนะทำให้จอดง่ายนะครับ ต่อไปจะใส่เบาะนะครับเบาะก็ประกอบมาอยู่ในนี้ นะครับตัวนี้มีเบาะมาให้นะครับ แกนเบาะนะ อ่าประกอบเบาะก่อนนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้อ่า
เปิดท้าย
แล้วก็อันนี้เป็นไฟ ส่องสว่างเวลาแบบ อยู่ในที่มืดเนาะเวลา แสงกระทบมาก็จะได้เห็น อ่าขันน็อตเอาไหมฮะ
เห็นไหมอืมโอเค
อ่าแล้วก็ล็อกไว้ครับโอเค ต่อไปก็ อ่าแล้วเขาจะมีชุดมาให้นะครับนะเนี่ย มีตัวขันมาให้ อ่าแล้วก็ขันล็อก อ่าแล้วก็ติด ปึ๊บอ่า อันนี้ก็จะ
สี่สามเลย
สว่างนะครับเวลามืด
สิบสาม
เวลามีแสงกระทบเข้ามาก็จะสว่าง ต่อไป ตัว
บันไดไป
บันไดนะครับ อ่า ใส่เข้าไปครับ หมุนใช่ไหมหมุนเป็นเกลียวนะ เป็นเกลียวหมุน อ่าในด้านด้านซ้าย ก็จะมีบอกไว้ตัว L ก็คือด้านซ้ายครับ พอหมุนไปด้านหน้านะ โอเค ปึ๊บ
สิบสี่ สี่สิบห้า
อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านขวา จะมีสัญลักษณ์เขียนตัว R ไว้นะ หมุนไปด้านหน้านะครับเพื่อนๆ อ่า
สิบสี่สิบห้า อันนี้มันเจี๊ยะ เดี๋ยวล็อกลง
อันนี้ประแจเบอร์อะไรครับจ้าง
เออสิบสาม
แจเบอร์สิบสามนะครับ ตรงนี้นะ ใช้ประแจเบอร์สิบสาม หมุนนะครับ อันนี้เบาะเนี่ยปรับขนาดได้ปรับความสูงได้นะครับนะ จะเอาสูงแค่ไหน เบาะตรงนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสามตรงนี้
เดี๋ยวบินผมไปเอา
เอาละ อ่ะถอดตรงนี้เป็นเกียร์ชุดเกียร์นะครับตรงนี้
เอาพี่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนพี่แป๊บเดียว อ่ะเดี๋ยวผมเอา โอเคโอเค
ต่อไปมาใช้ที่บันไดฮะ หันที่บันไดตอนนั้นประแจเบอร์อะไรครับตรงนี้
สิบห้า
สิบห้านะครับ ตรงนี้นะ ตรงบันไดประแจเบอร์สิบห้านะครับ ตรงล้อก็สิบห้าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงล้อก็ประแจเบอร์สิบห้านะครับ เอาละ ขันให้เรียมเลยนะครับ อ่าให้แน่นเลยปึ๊บ ต่อไปประกอบแฮนด์นะครับ เนี่ยยิปปี้ถ่าย ยาวๆเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ ประกอบกันได้นะครับสำหรับคนที่ ซื้อ Delta Foxtrot รุ่นนี้นะครับ ยี่สิบหกนิ้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเกียร์นะครับ น่าจะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันแบรนด์มันต้องอยู่ข้างหน้าไหม อ่า ใช่ใช่
โอ้โหโอเคไหม
เอาละครับ ตัวนี้ใช้ที่เขาแถมมาให้นะครับ แกะออกมานะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วกำลังประกอบแฮนด์อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ Delta Foxtrot นะครับ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สั่งซื้อได้ใน Lazada นะครับ เดี๋ยวยิปปี้ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ดูข้างล่างวิดีโอได้เลยนะครับ สนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่ช่างกำลังประกอบแฮนด์นะครับ ตรงนี้ต้องให้แน่นหน่อยนะครับ เอาละ ขยับหน่อยฮะ ให้มันได้สมดุลกันนะครับ นี่จะมีน็อตอยู่สี่ตัว ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ ครับตรง แฮนด์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปใส่เบรกนะครับ เป็นเบรกหน้า ให้ดูวิธีการนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะ ดึงออกมาอย่างนี้ครับ นี่รีวิวการประกอบกันโดยละเอียดเลยนะครับ ใครทำเองก็ทำได้เลยนะ ดูคลิปนี้ครับ อย่างเงี้ย อ่าเรียบร้อยนี่ก็ตั้งเบรกฮะ ตั้งเบรกให้มันเรียบร้อย ใช้ตัวที่เขาให้มานะครับ ใจหกเหลี่ยมที่เขาให้มา อ่าขันออกมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็น ผ้าเบรก ฝั่งนี้ก็ กันนะครับ ขันออกมา อ่า นี่ก็ตั้งเบรก ลมครับอ่า นี่รีวิวถึงกระทั่งเติมลมเลยนะ โอ้สุดยอดนะครับ อ่าเติมลมเลยครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างลอง ปั่นดูนะครับ อันนี้ปรับเกียร์ดูนะ ช่างกำลังลองปรับเกียร์ดูอยู่นะครับว่า จะสัมพันธ์กันโอเคไหมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เอาละ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวจะไป test ดูนะครับ นี่ไป test ดูปุ๊บ ไปแล้วครับ โอ้โห นี่ฮะ สุดยอดไหม <laughs> โอเคครับผม ได้นะ นี่นะครับก็ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวยิปปี้ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ